ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลัวไหม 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 กลัวไหม
เรื่องขี่ไปทางเปลี่ยวย้อนกลับไปเมื่อ 5-6 ปีก่อนเหตุเกิดที่จังหวัดอุทัยธานี วันนั้นเป็นงานเลี้ยงรุ่นเพื่อนม.3ที่จัดกันเองครับ ใช้บ้านเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นสถานที่จัดงานเลี้ยง บ้านมันจะอยู่ในอำเภออำเภอหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้เจริญมากนัก พอถึงเวลานัด พวกผมมี8คนขี่รถไปกัน3คัน2คันแรกจะซ้อน3ส่วนอีกคันจะซ้อนแค่2ทางไปจะเป็นถนนเปลี่ยวสองข้างทางเป็นไร่มันตลอด นานๆถึงจะมีบ้านคนสักหลัง คืนนั้นก็สังสรรค์กันตามปกติ มีร้องเพลง ดื่มแอลกอฮอล์บ้าง จนกระทั่งงานจบลง ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านเวลาตอนนั้นประมาณ 2:00 ได้ ตัวผมเองก็เมานะครับ แต่เมาของผมคือสามารถขี่รถกลับบ้านได้อยู่ขากลับ พวกผมก็กลับทางเดิมนั่งเหมือนเดิมเลย คือ2คันแรกซ้อน3ส่วนอีกคันจะซ้อนแค่2ตัวผมเองจะอยู่คันแรก ผมขี่กลับกันสักพัก ระหว่างทางก็เห็นศาลไม้เก่าๆที่ถูกนำมาทิ้งไว้ข้างทาง มีพวกตุ๊กตานางรำพังๆและหุ่นตายายเต็มไปหมด ด้วยความเมา ผมก็ปากไวปากพล่อยครับ ผมชี้ไปที่ศาลไม้ แล้วบอกเพื่อนว่าจอดจอดกูจะแวะเซเว่น แล้วเพื่อนผมก็หยอกผมกลับอีกว่ามึงเมาแล้วนั่นนะบ้านมึง ไม่ใช่เซเว่นอะไรประมาณนี้ครับ ขี่ต่อไปได้ไม่นานไฟตามทางที่เป็นเสาไฟสูงสูงมันก็ดับเฉยๆเลยครับ จะมีกระพริบติดติดดับดับบ้างบางดวงส่วนตัวผมก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะแถวนี้มันไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นัก ทีนี้ทางกลับมันจะต้องผ่านโค้งหักศอกโค้งหนึ่ง ซึ่งเป็นโค้งอันตราย เคยมีอุบัติเหตุแหกโค้งบ่อยครั้ง รุ่นพี่ที่โรงเรียนเดียวกันก็เคยเสียชีวิตมาแล้วหลายราย พวกผมขี่ผ่านกันเวลาดึกๆ แบบนี้ก็รู้สึกเย็นๆขนลุกเหมือนกันครับ เพื่อนผมคนที่เป็นคนขี่ก็ดันพูดขึ้นมาว่าตรงนี้ไงพวกมึงจำได้ไหมที่มีรุ่นพี่เรามาตายกันเยอะ ทุกคนก็เงียบครับ แล้วระหว่างนั้นเองก็มีรถบรรทุกที่ติดพ่วงคันใหญ่ๆวิ่งผ่านมาคันหนึ่ง เปิดไฟสูงมาตลอดทางเลย ผมก็มองรอเขาตบไฟต่ำแต่ก็ไม่ยอมตบไฟลงสักทีจนผ่านรถพวกผมไป ตอนนั้นหางตาผมเหลือบไปเห็นคนขับรถพ่วงสายตาเขาเบิกกว้างแข็งทื่อเลยครับเหมือนคนเวลาเพ่งหรือตกใจอะไรแบบนั้นผมก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ผมกลับนึกสนุกอะไรขึ้นมาได้อย่างหนึ่งก็เลยคุยกัน3คนว่าจะหลอกอีกเพื่อน2คันที่ตามมาว่ารถพ่วงเมื่อกี้นี้มีผู้หญิงกับเด็กนั่งอยู่ที่ท้ายพ่วงด้วยซึ่งคนปกติไม่น่าจะนั่งได้ทุกคนก็โอเคตามนี้ครับคันผมจึงชะลอให้อีก2คันนั้นแซงขึ้นมาพออีก2คันเริ่มเข้ามาตีคู่กับคันผมพวกผม3คนก็พร้อมในการแสดงและทำหน้านิ่งกันทุกคนพวกเพื่อนผมอีก2คันมันก็ถามว่าพวกมึงมีอะไรชะลอทำไมผมเลยเริ่มแสดงละครพูดไปว่าเมื่อกี้ที่รถพ่วงวิ่งผ่านไปกูเห็นมีผู้หญิงกับเด็กนั่งอยู่ตรงท้ายพ่วงด้วยว่าปฏิกิริยาของเพื่อนเพื่อนผม2คันนั้นคือหน้าซีดและก็รีบเร่งเครื่องแซงไปทันทีเห็นอย่างนั้นพวกผมก็หลุดหัวเราะกันเสียงดังเลยครับแล้วก็รีบเร่งความเร็วตามไปจนสุดท้ายคืนนั้นพวกผมทั้ง8คนไปรวมตัวกันอยู่ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มครับพอถึงบ้านผมก็รีบไปบอกพวกเพื่อนที่ถูกผมอำผมบอกพวกมันว่าเฮ้ยพวกกูล้อเล่นไม่มีหรอกคนที่นั่งตรงท้ายพ่วงพวกมึงเลิกทำหน้าเสียได้แล้วพวกผม3คนก็หัวเราะกันใหญ่เลยครับแต่แล้วก็ต้องหยุดหัวเราะทันทีและก็ต้องช็อกกันทั้ง8คนรวมถึงพวกผมด้วยเพราะเพื่อนผมคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าแต่พวกกู5คนไม่มีใครเห็นรถพ่วงคันนั้นเลยว่ะพวกผม3คนถึงกับเงิบเลยครับแล้วสิ่งที่เห็นนั่นคืออะไรจากนั้นวันรุ่งขึ้นพวกผม3คนก็พากันไปขอขมาศาลต่างๆข้างทางที่ได้ไปลบหลู่ไว้ครับและผมก็ได้ถามคนแถวนั้นเรื่องรถพ่วงจนมาได้รู้ว่าเคยมีรถพ่วงหลับในชนรถมอเตอร์ไซค์ลากแหกโค้งไปเป็นประจำเลยจากนั้นมาพวกผมก็ไม่เคยกล้าไปเที่ยวปากหมากับศาลข้างทางกันอีกเลยครับจุด Story by คุณปินชาบเรื่องเล่าผีจากประสบการณ์ตรงชาบเรื่องเล่าหลอนหลอนชาบประสบการณ์เจอผีชาบเรื่องหลอนจากประสบการณ์ชาบเรื่องเล่าชวนหลอนชาบเล่าเรื่องลี้ลับชาบเรื่องเล่าผีชาบเรื่องเล่าหลอนก่อนอนักชาบเรื่องสยองขวัญชาบไดอารี่ชาบเล่าเรื่องผีชาบผี